สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ R1300GS นะครับวันนี้เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เขามาติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างรู้ไหมครับ ชิ้นที่เห็นหลักๆเลยนะครับ crash bar นะครับตัวนี้เป็นงาน SRC นะครับ crash bar บนล่างของ SRC งานสแตนเลสนะครับ ชุบไฟฟ้าผิวสีเงินเงาๆอย่างนี้นะครับ ชุดละ 19,000 นะครับตัว crash bar นะครับต่อไปนะครับเป็นสปอตไลท์ครับ SPN M3 นะครับตัวนี้ ขนาด 140 วัตต์นะครับ4ดวงนะผมเปิดให้ดู แสงก็จะมีสีเหลืองต่ำนี้นะครับแล้วก็ มีสีขาวสูงนะครับแล้วก็ เป็นขาวต่ำ นะครับขาวสูงนะฮะ แล้วก็กระพริบได้ นี่ ตัวนี้ 4,500 ยังไม่รวมติดตั้งนะครับถ้าติดตั้งด้วยก็แล้วแต่รุ่นนะครับ300ถึง600แล้วแต่รุ่นรถนะครับแล้วก็ปิดนะอย่างนี้นะครับชิ้นต่อไปนะครับไหลมาที่นี่ฮะ ตัวการ์ดไฟหน้า ของ LOBOO นะครับตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะ สีเงินโครเมียมนะครับแบบเปิดปิดด้วยแม่เหล็กนะแม่เหล็กล็อกง่ายมากเห็นไหม ถ้าคุณจะเอามาล้างก็คืออ้าออกแค่นี้ตัวนี้เป็นตัวแม่เหล็กตรงนี้นะครับล็อกปิด นี่ ดูรถจะดูดุดันขึ้นจาก ตอนแรกจะเห็นกลมๆตรงนี้เป็นไฟตา ตรงนี้จะเห็นเป็นแค่ daylight อย่างเดียวเลย สวยงามนะครับ ชุดนี้การ์ดไฟหน้าของ LOBOO นะครับ 3,500 นะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่ด้านในฝั่งนี้นะครับฝั่งหนึ่ง ชุดนี้เป็นขาจับมือถือแบบ wireless นะครับเป็นแท่นชาร์จ wireless ของ LOBOO นะครับแล้วก็มีสาย Type C มาให้ด้วยในกรณีใช้สายนะครับ แล้วก็แต่ปกติเป็น wireless อย่างถ้าเป็น iPhone อย่างเงี้ยใช้ wireless นะครับตัวนี้เป็นแบบ one click นะครับเรากดปุ่มปุ๊บมันจะเด้งออกตรงนี้เห็นไหมพอมันเด้งออกปุ๊บเราก็เอามือถือใส่ เข้าไป นี่แล้วก็ใช้มือเนี่ย ตรงตำแหน่งตรงได้ตรงนะครับพอเรากดเปิดปุ๊บ นี่เรากดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็น wireless charge นี่เป็น wireless charge นะครับตัว wireless charge จะจ่ายไฟอยู่ที่15 วัตต์นะครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนเป็นแนวขวางอย่างนี้ได้นะด้วยระบบฟันเฟืองของเขานะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังของเขาจะเป็นตัวขากันสั่นนะครับ ทางด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ขากันสั่นทั้งหมด4จุดนะครับแข็งแรงเป็นลูกยางนะครับ กันสั่นโยกได้เวลาใช้งานไปตกหลุมขี่ตกหลุมอะไรเงี้ยก็จะช่วย ลดแรงสั่นสะเทือน ชุดนี้นะครับ พร้อมทั้งหมดเนี่ยราคา 1,900 ยังไม่รวมติดตั้งนะครับนี่ถ้าเราปลดออกก็คือปลดตรงนี้เห็นไหมครับหลุดแล้วนี่เราเก็บอย่างนี้ได้ 1,900 บาทนะครับตัวจับมือถือ LOBOO ครับ ต่อไปนะครับเป็นชุดปี๊บ3ใบของ LOBOO พร้อมแหลกตรงรุ่น R1300GS นะครับตัวนี้ขนาดใบข้างจะเป็น37 ลิตรนะครับนี่เปิดให้ดู รุ่นไปนะครับ จะมี ด้านในเป็น ที่ฝาเป็นตัวซอง ซองใส่นะครับ นี่ใส่ของแถมก็จะให้มานะฮะเป็นนี่ตัว inner บุเป็นกำมะหยี่อย่างดีนะฮะ ตัวใหม่แถมหมวกนะครับ แล้วก็ ชุดกุญแจ ที่เป็นแบบสไลด์ล็อกนะครับสำหรับชุดข้างนะถ้าซื้อชุดข้างอย่างเดียวก็จะได้ แต่ถ้าซื้อชุดบนอย่างเดียวจะไม่ได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีพวกชุดสายชาร์จนะครับ สายคล้องคอแล้วกุญแจสำรองอีก2ดอกนะครับอยู่อย่างนี้ นะครับ เวลาใส่ชุดข้างนะครับ อันนี้ไฟมันจะติดเห็นไหม ถ้ามืดจะติด เดี๋ยวพอสว่างปุ๊บมันจะดับ อัตโนมัติเป็นไฟ auto นะฮะ พอเราปิดเมื่อกี้มันมืดปุ๊บมันจะดับ เวลาใส่นะครับ กดตัวนี้ สไลด์ออก อย่างนี้นะครับ นี่เวลาถอด อันนี้เวลาใส่นะครับก็สไลด์ แล้วก็กด อย่างนี้ให้มันงับเข้าไป แล้วก็ล็อกกุญแจครับ ใบข้าง 37 ลิตรทั้ง2ใบนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันแต่ว่าจะต่างที่ตัว ตะข่าย อย่างนี้เป็นตะข่ายนะครับ ให้ไฟ LED เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นตะข่าย นะครับ ข้างนู้นเป็นซอง แล้วก็ inner เป็นกำมะหยี่เหมือนกัน ถอดซักได้นะ inner นี่ ปิด เหมือนกันเวลาใส่ นะครับ ตบเขาออกอย่างนี้ ตัว rack นะครับ rack งานสแตนเลสเชื่อมด้วย robot นะฮะดูรอยเชื่อม ตำแหน่งจะเป๊ะมาก ใกล้ท่อแต่ไม่โดนนะครับ ตัวขาเป๊ะทุกอย่างนะครับ ตัวนี้มีการ ใส่เป็นลูกยางให้ตัวได้นะเวลาล้มเวลากระแทกอย่างเงี้ยตัวนี้จะให้ตัวได้ ครับ ใส่กลับนะครับ ครับ แล้วก็ใบบน 45 ลิตรนะครับ มีตะข่ายให้ มีไฟ LED ให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยใส่หมวกเต็มใบนะครับ หมวกลูกค้าที่คาเบิร์กใบใหญ่เปิดคาง XL มีบลูทูธนะครับ ใส่ได้ มี inner พอดีนะครับ ปิด มีไฟเห็นไหม นี่มีไฟเหมือนกันนะครับ ปิดล็อก แล้วก็เวลาปลดตัวบนนะฮะ ปลดกุญแจนะครับ ตบออก นี่มีถาดจะเป็นตรงรุ่นอย่างนี้นะครับ นี่ใส่กับตัวเพจหลังของ BM มันก็จะขยับอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับถาดเป็นอลูมิเนียมหนา 5 มิลนะครับ แล้วก็ตัวปี๊บมีเบาะพิงให้ เวลาใส่นะฮะ ปุ๊บให้มันตรง ให้ข้างหน้ามันตรงแค่2รูแล้วก็สไลด์ไปแล้วก็ ล็อกเรียบร้อยนะครับนี่สวยๆชุดนี้นะครับใบข้าง37ใบบน45 แหลกข้างถาดหลัง 45,000 นะครับ ครบชุด เริ่มต้น 45,000 ถ้าเป็น 37 นะครับ ถ้าเป็น 45 ก็จะเป็นใบใหญ่กว่านี้ก็จะราคาแพงขึ้นไปอีก สีดำก็จะบวกเป็นใบละบวกใบละ 500 นะครับ แพงกว่า โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวชุดแต่งเริ่มต้นของ R1300GS นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับที่ JP Rider นะครับ หรือ LOBOO Thailand นะครับที่2เพจนะนี่เปิดไฟให้ดูกันอีกทีรอๆนะครับ เป็นไง ชุดนี้นะครับ